ครับแม่เพชรครับ
สวัสดีจ้า
ค่ะหวัดดีค่ะ
อ่ามาตามในทางแม่เพชรหลัง บุญกสามเนาะหลังวันไผ่ใหญ่เนาะอ่าพุ่มเจ้าที่เพิ่นมาบอกอีกคือเก่าโอ้ยอยากได้อันร้อยลองลองลองมาบอกสิบเก้าคือเก่าไหมยาย
เนาะ
กับเขียนเขียนขาบอลเนาะ
ที่ว่าอั่นอยู่ใต้หมอนนั่น
คักแท้ น่ะอืม
ยังบ่ได้ตียาก
ก็บ่ได้เว้าหยังเดะเนาะเว้าแล้วคันมื้อมื้อเพิ่นสิมาเพิ่นก็มาเอาโลดเนาะ
โอ้ย อืม ก็มาให้รถไปเตี้ย
อืม
วันไผ่ใหญ่ตัวจะได้ดีไหมแม่เฮาฝันว่าแม่วังพัดว่า
มันฝันใหญ่
บ่
ว่าฝันเตี้ย
มันฝันได้ฟ้าวลุกขึ้นมาเฮ็ดข้าวสากแต่ตี
โอ้แม่นเนาะแม่นอยู่ดอก
สอง
แม่นเนาะบุญเขาสากคือว่าล่ะ
อืมบุญข้าวสาก
คือว่าฝันเมื่อคืนก็ฝันนี่ได้ไหม
เมื่อคืนนี่ล่ะฝันว่าเขามาถามเอาไก่ให้ถามว่า อั่นลูกสาวเราถามแม่เอาไก่บ่ว่า เอาอยู่ก็เลยว่าจั่งซี้ดอก อันจักบาทแม่เลยว่าจั่งซี้เนาะร้อยยี่สิบบาท เอาอยู่ก็เลยว่าจั่งซี้
อืม
ความในฝันนั่นแต่ว่าเอ้าเลขมักเลขอันอิหยังวะเก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สองไปเก้าศูนย์สอง
เก้าศูนย์สองแม่เนาะเก้าศูนย์สองถึงกับร้านสาวบอกหนึ่งศูนย์สองกับหนึ่งสองศูนย์
หนึ่งศูนย์สอง
เขาบอกไหม
หนึ่งสองศูนย์
หนึ่งสองศูนย์เนาะสองตัวเนาะ
อืม อืม
ที่สิบสิบหกเนาะ
สิบหก
อันนั้นจะเป็นร้านสาวเป็นผู้ให้บ่
แม่น
ร้านสาว อายุหลายไปแล้วแม่
แล้วอายุเรายี่สิบปี
โอ้ยเอ้า
ยี่สิบปีนาง
เขาก็
เออทอกันตัวเนี่ย
เขากับ
ครบอายุยี่สิบพอดี
เมื่อเก้ากัน
โอ้แม่นมันจะมาให้โชคติ
อ่าเราไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพพู้นน่ะ
อืม ครับ
เพิ่นถามว่าอีแม่เอาไก่บ่สิเอาไปให้เพิ่นว่า อันเลยว่าจักบาทแม่เลยว่าจั่งซี้เนาะร้อยยี่สิบเอาอยู่ก็เลยว่าจั่งซี้
อืม อืม
ในฝันก็เท่านั้นล่ะเลยลุกขึ้น
อืม
ตีสามแม่ลุกขึ้นเมื่อคืนเมียขึ้นตีสามพอดีเอาตีเข้าไป
ตัดเลยไปตัดศูนย์สองเนาะ
ตัดนะ
เก้าสองเด้หนึ่งสองสองศูนย์อืมเอาซะนี้เนาะ
แล้วแต่ FC เพิ่นสิตีเอาแหล้ว
เก้าสองเก้าศูนย์
เออเออ
อืม
ใกล้ตัวหนึ่งว่าเก้าหนึ่งแล้วตัวนี้มีเก้าหนึ่งนี่งามๆเนี่ยเอาเก้าหนึ่งซะไป
เก้าศูนย์หนึ่งสอง
อืม จะมาตามอีกทีหนึ่งโค้งสุดท้ายเนาะ
อ่า
อันนี้ก็เอารวมๆไปก่อนโค้งสุดท้ายมาเอาเป็นตัว
ตัวบ่ศูนย์สองบ่มักติสองศูนย์
นี่ได้ไหมสิวงอยู่เลย
เออ
สิวงเอานะผมเอามาก็ได้วงสินะ
เออ เออ
พี่น้องเลือกเอา ตัวได้อีกไหม
นั่นล่ะก็นั่นล่ะ
ตัวเดียวเลยบ่
ก็สองศูนย์น่ะเดี๋ยวตัวหนึ่งท่านลงบ่แม่นติ
ผมว่าเอาเดี๋ยวเขาจับครับเอาดอกสองศูนย์
เออศูนย์สองสองศูนย์น่ะ
เออตัวได้อีกบ่แม่
บ่มีแค่นั้นล่ะ
ไก่บ่มักบ่
ไก่ก็เป็นนามเก้าไงไก่ตัวหนึ่งไง
นี่ก็ศูนย์สอง
ผมมาเก้าหนึ่งเขาแล้วเถอะ
เออ
อ่ะสำนีนะแม่เนาะ
จ้า
โอ้หลานสาวยี่สิบปี
ศูนย์สอง
อายุยี่
เอาไก่มาให้ยายตัวหนึ่ง
อ่า
อืม
เออถือไก่เขาคั่วเลยเด้ถือมาไก่บักอ้วนมาเด้อีแม่เอาไก่บ่เลยว่าเอาจักบาทเลยว่าจั่งซี้ร้อยยี่สิบเพิ่นว่า
เต้ โอ้ไก่ตายตัวเนี่ย
ไก่คั่วแล้วงามคือหยังนี่
ว้ายเก้าศูนย์
เก้าศูนย์
อืม
เออโอ้ยวงผิดหมองเลย
อืม ที่
วงอีกสักยัง
โอ้อีกไปค่ะเก้าศูนย์
เออเก้าศูนย์โอ้ยนึกว่าไก่เปลี่ยนในที่แรกเกี่ยวมาถามตัวเนี่ย
บ่แล้วไก่หลกขนแล้วแหล้วอ้วนคือหยังนี่
โอ้ยไก่ตายเก้าศูนย์
อืม
เออ
ไก่ตายเก้าศูนย์
เออ
เก้าศูนย์เก้าศูนย์สอง
นั่นแหละแม่ไก่ตีเอาวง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 ตี
อันที่ย้ายตีนะ
ลงถือเลย
เออคักเข้ากันนะเกี่ยวมาถามเนาะไม่ตื้อเนาะ
อันไก่ตาย
เลขทะเบียนรถเราจำได้ว่าไม่ตื้อเขามาไทยเหมือน
มันมันออกบ่
ออกเล่าเจ็ดสามเด้
ที่
ออกเลย
ออกเล่า
นั่น
มันออกลาว
เจ็ดสาม
มันเจ็ดสามหนึ่งสี่
เออ ออกเล่าแล้ว
มันออกลาวว่าซั่น
เออ
ว่าแต่เคยเห็นมือน่ะมีอะไรไปเพชรเขาตัวนี้ไหม
มันชอบออกเล่าเหลียเนาะ
ออกเล่าออกมา
เออ
ออกเล่าเจ็ดสามเอาวันนี้ก็ตาม
มันออกลาว
รัฐบาลไทย
ค่ะ
พอดีไปเที่ยวลาวก็แล้วแต่เนาะ
เออ เที่ยวเล่าก็ได้แล้วเนาะเจ็ดสามหนึ่งสี่
ครับ
มันจะออก มันจะออกเลขอัน มันจะไปออกเลขท้ายที่บัดนี้
ครับ โอ้หลานสาวอยกรุงเทพ
แมน
เอาไก่ขั้วลกคนแล้วขั้วมาแล้ว
แมน เออ ถือมาให้องค์ลงลงมาแหละตัวบักใหญ่เพีย
อืมถือมาเนาะ
คั่วแล้วอ้วนคักคือหยังนี่แหมเลี้ยงนี่หุ้ยเพิ่นเนาะแล้วผู้แม่ก็เลยตะโกนถามว่าเท่าใดร้อยยี่สิบเพิ่นว่าเอาอยู่เอาอยู่พุ่นน่ะ
อืม
พอวางสิก็ลุกขึ้นมาเลย
ตื่น
แม่น
อืมเอา
ตีสามกว่าๆ
เอาอยู่กันเดินมาได้แล้วเนาะไม่ตื่นเนาะ
ค่ะ
ฝันวันเถาในฝัน
แต่แต่ว่าแม่มักอันเก้าศูนย์สอง
แม่น
แต่ว่าร้านให้หนึ่งสองศูนย์
เออเพิ่นว่าร้อยยี่สิบบาทไก่เพิ่นว่าความเพิ่นเว้า
เนาะ เออเออ ครับ เขาก็สิตัด
อายุเราก็ยี่สิบปี
นะครับก็ตัด ตัดลงศูนย์สองเก้าสองเก้าศูนย์หนึ่งสองแล้วก็เก้าหนึ่งเพราะว่าตัดตามตัวเลขทั้งเบิดเนาะ
อืม อืมแล้วแต่เพิ่นสิมักเนาะ
แต่ว่า แต่ว่าตัวเราแม่เรามาเองเนี่ยเรามักศูนย์สองกับเก้าหนึ่ง
เออ
มาเลยถามไปถามมาสอบไปเพิ่นว่าใกล้ตาย
อืมไก่ตาย
ตายแล้ว
เออเอาเอาปั๊ม
ไก่ตายก็เก่าเก่าเคยฝันอยู่เดะไก่ตายมันเป็นศูนย์เพราะว่าเคยฝันอยู่เดะ
เออมันศูนย์นั่นแหล้วเคยถืออยู่เนาะไม่ถือ
เคย
อืมอืมอืม
เอาก็ลองเด้อเก้าศูนย์หกศูนย์ก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง
เคยฝันเห็นว่ามันตายนี่มันมัน
เออ
อืม
ออกอีหลีเดะ
บ่รวยบ่ลดให้เด้บ่กลับให้เด้กลับเอาเด้อหกศูนย์
กลับเอา กลับเอาที่กลับเอาเด้อ
มันมันก็หลายแพงแล้ว
มันหลาย
นะครับ เอาตัววงนี่ล่ะพี่น้องอย่าไปคิดมากเนาะ
แล้ว แล้วแล้วแต่เพิ่นสิมักกันเนาะเบิ่งเบิ่งแล้วแต่
เนาะ
อืม
มักคันมักก็เอาบ่มักก็ถัดไปผ่านไป
ผ่านเนาะ ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจังไดไก่มือ
อ่า
เลขง่ายว่าเขาจะมาเอาอีกทีหนึง
จั่งมาเอาตัวเดียวเนาะ
หาพุ่มเจ้าที่มาบอกเป็นตัวคือเก่า
ค่ะ
มาจอบหยังได้จอบอันเลขพุ่มเจ้าที่คือเก่าเนาะ
จอบอันเลขอันอัน
โอ้ยคือคักคะแนนแต่สองงวดเฮาแหม
มันจั่งบ่หลายตัวเนาะ
เนาะ
เออนะครับ อันนี้ก็ถ้าว่าเพิ่นบอกอยู่แล้วว่า
ค่ะ
ถ้าว่าเป็นความจริงก็ถือว่าบอกเลยก็ได้120นี่เนาะ
แม่น
ให้บ่คิดมากเนาะ
แม่น
แต่ว่าพวกเออตีไก่ตีไก่เป็นไก่ตายตีอันตีนะ
ผู้อุ้มไก่มาให้ก็อายุยี่สิบปีไหม
นั่นแล้วเอาน้ำก็ได้โชคก็ได้เด้อเนาะไม่ตื้อเนาะ
เออ
ค่ะ
ลองดูลองดู
อืมตามศาสตร์ได้
ลองดูลองดูสิ
มือละพอสองคนเนาะแม่
ไม่ถึงหรอก
ตำผู้เดียวเนาะ
เด้ตามผู้เดียว
ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆเมื่อยก็นอน
อืม แม่ก็นอน
เหนื่อยก็พัก
แย่เองพร้อม
ก็แม่นแล้วเนาะมันจั่งอิสระเมื่อยก็นอนลงนั่นแหล้ว
มันทำกับคนอื่นมันก็
ยาก
ปัญหาหลายแนวขี้คร้านเว้า
ครับผม
ย้านอยู่
คนเมื่อยล้า
โอ้ยเนาะพูดทุกมื้อนี่
คนซุมื้อมันบ่คือเก่า
ลูกบ่มีคนทำศาสตร์ได้ทุกมื้อนี่
คนบ่ตำยายคนมีแต่หาซื้อเอา
มีแต่อั่น
เอาแต่ข้อยจำไว้หลายก็ขายเบิดแล้วแหม
มันได้ขายมันเป็นได้ขายแทนนะพอทุกมื้อน่ะ
คนขี้คร้านแหม
อืม
ถ้ามีการมีงาน
คนก็มีแต่หาซื้อเนาะ
ส่ำส่ำตำอยู่นี่เขาเจ้าก็ซื้อที่ร้อยห้าสิบไปใส่กล่องบุ
อืม เด้ เด้อืม
อ้อ
ส่ำนี้ร้อยห้าสิบหรือร้อยหนึ่งก็ได้คันผู้ผู้ลึงแก่นกันขายร้อยเดียว
เด้
ส่ำนี้
โอ้ยสิซื้อจักอันนี้ดอก
อืม
แต่ว่าสิอั่นตำได้เนาะมันบ่แพง
อยู่ข้างหน้าเอาไปที่รถจ้างกันนะ
มันบ่แพง มันบ่แพงจักเม็ดเดะมันตำยากสิตายนั่นน่ะมีแต่ลายงามเลือกเอา
อืม
นี่จับพื้นได้ไหม
อืมร้อยเดียว
อย่าไปที่รถไปทางน้ำไปถึงว่านี่ก็สบาย
แต่ว่าสิตำได้เพื่อบางดูยาวบ่
ยาวข้อยตำสาดบ่เคยเฮ็ดสั้นเดะ
เอ้ยเจ้า
มันมันมันตีเหรอ
นี่ล่ะลือลงพุ่นล่ะ
พู้นน่ะป๊าดยาว
ยาวฮ้วย สาดข้อยบ่เคยเฮ็ดสั้นกอดดอดเดะ
โอ้งามเลยล่ะ
เออ
ไอ้ตุ้ย
แม่น
เออ
เอากล่องมาชมเลยเดี๋ยวเบิ่งได้
ป๊าดมันคือยาวแท้
เอากล้องให้เลาแหน่
อื้อ
เอากล่องมาเนี่ยหมอเลยซื้อน้ำยายกันน่ะ
เออ
หันไปเบิ่งสาดติ
เออองศาสตร์ย่าเนี่ยงาม
สวยงามมากอะนะ
พื้นละร้อยไหม
เออ
ซื้อไปที่รถกันไปกินข้าวปลา
อยู่ละร้อย
เออ
แม่นอยู่เราได้กินข้าวปลา
เออ
งามอยู่เดะ
เงินที่เดินทางกันแล้วเออซื้อตามไป
ว่าปสิเดินทางหาได้ไปปูดังป่า
มื้อนั้นเขาเจ้าก็มาซื้อสาดพับสาดพับผืนละหกร้อย
หาผู้ดังกินน้ำท่านนะ
แม่นอยู่
น่ะขาย
เออโอ้มันก็สัมผัสพับกันเนี่ย
อืม
เออมันก็สิตำได้ดอก มันบ่แพงดอกมันตำยากก็ดอก
เออ เขาอยากได้เขาก็พับดูสิตัว
มันดีกว่าเราไปซื้ออั่นสาดยางผืนละร้อยเดะ
โอ้
อืม
มันได้เป็นสองปีสามปี
สาดยาง
เออ
สาดยางมันพอสิบมื้อขาดดอก
มันทนกว่าสาดยาง
แม่น
นี่แม่พับบ่นี่
อืม
กระทับพับเลย
เออก็พันเอาจั่งซั้นล่ะ
เออ
นี่น้อยนึงเนาะ
มันประทัดรัดดี
ก็หาแนวมัดแหมหั้นย้านมันมึนดอกบ่
มาแล้วก็สิว่าที่รถนำไป
เออ
หาไปน้ำรถน้ำลามันสบาย
หาอยากปูดังเนาะ
อืม
ถ้าบ่ได้หายากเอาก็ถือว่า
เดี๋ยวอยู่ดีมีแรงก็สิเฮ็ดสาดพับให้งามๆดอกถูกเลขก่อน
ครับ <laughs> เอาวันนี้เนาะแม่เนาะ
ค่ะงวดนี้
จ้า
โอ้ยเลขบ่ได้ซ้ำซ้ำบอกเป็นตัวไปเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
เออ
ก็บอกเป็นตัวแล้วเราเราตัดมันก็เลยหลายเนาะ
เออ บ่ให้ให้เฮาบ่ตีนี่ก็
แม่น ว่าผู้ผู้เลามาอั่นบอกเลามาเอิ้นเอาไก่ให้เลาก็อายุยี่สิบปี
ตรงๆเลย อืมเน้นตัวนี้เนาะ
ลูกสาวหล้าข้อยหั้น
เน้นบ่วงแต่เสียวอยู่ดอก
เออ
อืมก็ได้
นี่เน้น2 1 2 0นี่ดอกเขาบอกนี่ล่ะ
อืมมันต้อง
ว่าสิบ่วงก็สิได้วงอยู่ดอก
เอาวงอีกสิ
คิดไปคิดมามันเป็นตัวไหม
อืม
เฮ้ยก็ตัวหลักๆนี่ล่ะผู้ใดมาใกล้เพิ่นเตียวน่ะเนาะ
อืม
แต่ผู้ใดสิเอาไปตามเขาบอกก็เป็นตัวแห้งแล้วนะ
อืมไก่ตัวหนึ่งเนาะ
อืม
หนึ่งสองศูนย์นั่นล่ะ
ครับแม่นดอกแม่เฮาบ่ตีมากเนาะ
แม่นบ่ต้องไปตีมากมาย
ให้ตียากก็จักหน่อยก็เอาเก้าใส่ตัวหนึ่งก็ได้ทั้งบนทั้งล่าง
เจอ แม่นเจอก็เจอไม่เจอก็ผ่านไป
ก็ ก็คือเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งกับอัน
ค่ะ
เก้าศูนย์
สองศูนย์เท่านั้นตัวเลยครับบนล่างเลย
ค่ะ
เก้าศูนย์สองศูนย์
เออเนาะแม่เนาะ
แม่น
อ่าตามนั้นเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
เก้าหนึ่งอ่า
ค่ะ
เอาแม่ตุ้ยสรุป
สรุปว่ายายฝันว่าหลานเอาไก่มาให้ ว่า
ไก่คั่วแล้วเนาะ
ไก่คั่วแล้ว
เออ โอ้ยอ้วนงาม สีเหลืองยี่ห้อยเพิ่นว่า
ว่า ว่าตัวละ120แม่นเนาะเพิ่นว่า
อืม แม่ว่าเอาบ่บ่เด้อ
อืม
ยายก็เลยว่าเอา
อีแม่เอาบ่เอาก็เลยว่าจั่งซี้
ตัวละ 120
อืม
ครับ แต่ว่าตัว
ร้อยยี่สิบบาทเพิ่นว่าจั่งซี้คนที่มาบอกก็อายุเรายี่สิบปี
ว่าเพิ่นเลยเอาเก้าใส่ติเก้า
ผู้มาบอกก็ยี่สิบปีเนาะยายเนาะ
แม่น
ค่ะ
แต่ว่ายายว่าเอาเก่าใส่เป็นเก้าศูนย์สอง
เก้าศูนย์สอง
เออ
แต่ว่าตัวเขาบอกอีเรียนร้อยยี่สิบราคา
ร้อย
ค่ะ
ไก่เนาะ
ยี่สิบราคาไก่
ค่ะ
เขาก็ตัดให้เป็นสองศูนย์เก้าสองเก้าศูนย์สิบสองแล้วก็เก้าหนึ่ง
แล้วแต่พิจารณาเอา
ค่ะ
แต่ว่าตัววงเนี่ยก็คือสิวงศูนย์สองเก้าหนึ่งแล้วก็เก้าศูนย์เพราะว่าเป็นไก่ตายเนาะไก่ตัวหนึ่งเนาะส่วนคนมาให้น่ะก็คืออายุยี่สิบปี
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็ตรงกับเรียนพันมาเนาะ
ค่ะ
หาโชคๆมันๆสำหรับในทางของแม่เพชรเด้อนะครับเดี๋ยวมาตามคนสุดท้ายหาได้มาเป็นตัวคือเขา
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณคุณแม่ลาเด้อนะครับโชคๆมันๆสวัสดีคร
อ่าดีค่ะ
ค่ะโชคๆมั่นๆสวัสดีค่ะ
ับ อืม